สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Tul zy Gaming EP 2กันด้วยนะครับ วันนี้ผมเรามาอยู่กับเกม Bullet Angel นะครับ วันนี้เรามี skin ผู้เล่นใหม่มานะครับ เป็น skin AR15A Iceland นะครับ พร้อมกับเซต Deagle Twinkle Star นะครับ นี้เราจะมาลง rank กัน ตอนนี้ผมอยู่ที่โก2นะครับ โก2ไปกันเลย เกมกันแล้วนะครับ เราเลือกป้อมปราการโบราณ บริษัทการค้า โอ้โห แรงขั้นต่ำอยู่ที่โก2นะครับ โก2เลย สุดยอดเลยมิล่ะ เราเข้าเกมกันแล้ว เครื่องก็จะแหลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมก็ใกล้พังแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อใหม่ไม่มี นั่น ไป
Let's do this.
รีวิว skin ใหม่นะ รีวิว skin ฟรีใหม่ M6A4 Dragon Spring แตกไปดิ แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง แตกสอง ลืมไปว่าจะรีวิว skin AR15 แตก แตกสอง เฮ้ย กระโดด jump shot jump shot ไปดิ เต้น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 ปั๊มยา กระบวนการเต้นปั๊มยาจูบุจูบุ เราจะมารีวิวพกกันด้วย นี่ เอือตาย เอาไหมเอาไหม แตกหนึ่ง แตกสองวีดี แตกสาม กำจัดอีกห้าเพื่อน เร็วๆเร็วๆร่วมแรงร่วมใจกันกำจัด เดี๋ยวเราช่วยด้วยคนนะเพื่อนนะ อ้าววีรบุรุษด้านสุดท้าย ชนะที่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ MVP คือ K-Boy Niche นะครับ เราได้ EXP มาทั้งหมด 211 และเชี่ยวชาญด้านอาวุธเพิ่มมาอีก 56 นะครับ ต่อไปเรามาบวก ดูบวก บวกตั้ง 54 แน่โอ้เยอะมากเลยนะฮู้เยอะมาก ถือว่าเยอะกันเลยทีเดียว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะได้ก็รีวิวสกินปืน AR 15A Iceland สกินมือใหม่ แล้วนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ Tul zy Gaming EP 2 ฝากติดตามด้วยนะครับ